เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup 18:05 น.กระทรวงสาธารณสุขแจ้งนักโทษติดโควิด -19 ในประเทศจริงชี้เคยเป็นดีเจสั่งกักตัวคนใกล้ชิดแล้วเร่งสอบสวนหาที่มาของโรค 18:19 น.ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 1จัดกำลังดูแลเส้นทางการจราจรรับวันหยุดยาว 4-7 กันยายนคาดประชาชนทยอยเดินทางกลับภูมิลำเนาวันนี้ 18:32 น.กกต.เตรียมพร้อมบุคลากรเลือกตั้งท้องถิ่นจัดอบรมผู้บริหารท้องถิ่น 9-12 กันยายนนี้ 18:44 น. EXIM Bank ออกมาตรการเจาะกลุ่มฟื้นฟูกิจการลูกค้าส่งเสริมผ่อนปรนขยายระยะเวลาประคับประคองให้มีสภาพคล่อง ล่าสุด 18:57 น.ธีรัชชัยอัดรัฐบาลรับฟังนักศึกษาแบบหูทวนลมตั้งกรรมาธิการแค่ถ่วงเวลาท้า3ป.เปิดรับฟังความคิดเห็นพิสูจน์ความจริงใจ เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup